ท่านี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยบ่าและคอ ให้ผู้นวดนั่งขัดสมาธิผ่อนคลาย โดยใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง กดบีบนวดแนวบ่าด้านตรงกันข้าม ท่านี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยคอ ให้ผู้นวดนั่งขัดสมาธิลักษณะผ่อนคลาย โดยใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง กดบีบบริเวณเกลียวคอ ฝั่งตรงข้าม ไล่จากช่วงคอด้านล่าง ขึ้นไปจนถึงบริเวณใต้ท้ายทอย ท่านี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยคอและศีรษะ ให้ผู้นวดประสานมือเข้าด้วยกัน จากนั้นนำไปวางบริเวณท้ายทอย โดยใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง กดตามแนวเกลียวคอ บีบเข้าพร้อมกัน จากด้านล่างขึ้นไปจนถึงบริเวณท้ายทอย ท่านี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยคอและศีรษะ ให้ผู้นวดนั่งขัดสมาธิใช้มือทั้งสองข้างประสานกัน โดยใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง กดจุดใต้ไรผมสองจุดพร้อมกันด้วยแรงพอสมควร ท่านี้เป็นการยืดข้อไหล่ ให้ผู้นวดนั่งขัดสมาธิ งอข้อศอกข้างหนึ่ง ให้มือวางบนบ่าด้านตรงข้าม ใช้มืออีกข้างจับที่ข้อศอกไว้ จากนั้น หายใจเข้า หายใจออก พร้อมๆกับดันข้อศอกเข้าหาตัวให้มากที่สุด หายใจเข้าออกปกติ ทำ สามถึงห้า ครั้ง แล้วผ่อนลมหายใจออก ทำสลับอีกข้าง ท่านี้เป็นการยืดข้อไหล่ ให้ผู้นวดนั่งขัดสมาธิ งอศอกข้างหนึ่ง ยกขึ้นไว้ทางด้านหลังของศีรษะ เอามืออีกข้างจับมือไว้ จากนั้น หายใจเข้า หายใจออก พร้อมกับดึงข้อมือลงไปให้มากที่สุด หายใจเข้าหายใจออกปกติ ทำ สามถึงห้า ครั้ง แล้วผ่อนออก ทำสลับข้าง ท่านี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดคอและศีรษะ ให้ผู้นวดนั่งขัดสมาธิ มือข้างหนึ่งวางยันบนเข่า ไม่ให้ตัวโยกเอน เอาฝ่ามืออีกข้าง วางไว้ที่กกหู ไม่ปิดหู ไม่ทับกราม จากนั้น หายใจเข้า หายใจออก ใช้ฝ่ามือที่วางใต้กกหูดันศีรษะ ในขณะเดียวกันเกร็งศีรษะต้านฝ่ามือไว้ หายใจเข้าออกปกติ แล้วผ่อนออก ทำสลับข้าง ท่านี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดคอ ปวดศีรษะ และปวดสะบัก ให้ผู้นวดนั่งขัดสมาธิตัวตรง มือพนมไว้ระหว่างอก จากนั้น หายใจเข้า หายใจออก ออกแรงดันมือที่พนมไว้ ค่อยๆยกขึ้นเหนือศีรษะ ออกแรงดันฝ่ามือเข้าหากัน ยืดลำตัว หายใจเข้าหายใจออกปกติ ทำ สามถึงห้า ครั้ง แล้วผ่อนออก